หลังจากกลับมาจากระยองแล้วก็คือจังฉันบอกนั่นละหญิงตอนที่ฉันไลฟ์สดระหว่างเดินทางแม่นบ่ก็มีลูกเพจก็มี เอฟ ซี หลายคนก็บอกกะแต่งวางได้หูบ่ยายบอกหมากบอกบากยาทวดบอกหมากยาเฒ่าเจ้าอย่าลืมเด้อเออหญิงฉันบ่ลืมดอก <laughs> นี่ได้มานี่พ่วงบักใหญ่ไอ้ก่อนแก้วก่อนข้ามวางได้หูบ่เจ้าเคี่ยวจนฮอดเกี้ยวเขาก็บ่เบิดดอกนี้ว่าซั่นห้วยกูเคี่ยวซุมื้อเดี๋ยวมันก็เบิดว่าซั่นว่ามาฮอดแล้วเบิ่งแม่กับลูกเป็นหยังคือเฮ็ดกันจังซี่ <laughs> แม่ย่านั่นน่ะหญิงเล่าเลี้ยงดินแดนแค่อาทิตย์เดียวแล้ววางได้หูบ่โอ้ยกูเมื่อยน้ำแลนน้ำลูกสูกูเอ็นเขาเปียงเบิดว่าซั่นว่า <laughs> และนี่ค่ะเวลาสี่โมงพ่อเพิ่นอุตส่าห์ไปรีไปแอบเด้แต่ว่าลูกสาวบ่แลนกอดค่ะแลนมากอดแม่อู้เป็นแต่พ่อน้อยใจเนาะพ่อเพิ่นก็ได้จมได้เว้าเด้โอ้ยแทนที่มันสิแลนกอดพ่อแล้วเบิ่งมันเห็นแม่มันแลนกอดแม่ก่อนหมู่เลยว่าซั่นว่าบ่ดอกสำหรับฉันนะเวลาเลี้ยงลูกจังฉันเลี้ยงมิวๆคือกันฉันสิเลี้ยงให้นางแบบว่ามีอีหยังให้กล้าบอกกล้าเว้าฉันเบิดเลยเด้เพราะว่าหยังตีให้แบบว่านางคิดว่าเฮาคือ safe zone ของนางมีอีหยังนางก็เว้านางก็บอกจังซี่นะเพื่อป้องกันว่ามีอีหยังลูกเฮาจังสิบ่อุบอิบบ่ตั๋วแบบนี้แหมจากนั้นก็ตัดภาพมาที่ข้าวแลงของเฮาเด็กชายตัวตุนก็สิมานั่งกินข้าวคือเก่าพอตะป้อนข้าวแล้วก็อาบน้ำให้แม่นบ่ก็สิทิ่มไว้นำแม่ย่าเด้แล้วบาดนี้ฉันกับอ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็ขี่รถมอไซค์มาจึกๆอยู่เฮียนย่าเฒ่าแล้วก็บางได้หูบ่มีหอยแครงยักษ์หอยแครงหน่วยซ้ำคำปั้นเจ้ากินบ่ถามย่าเฒ่าย่าเฒ่าว่าห้วยกูก็อยากกินละเนาะว่าซั่นว่าหลังจากพบปะคุยกับย่าเฒ่าแล้วพวกเฮาก็สิแว่นมอเตอร์ไซค์มาตลาดนัดค่ะฉันกับอ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็สิมาหาซื้อผักย่างต่างหญ้านั่นล่ะมื้อนี้ก็สิมีตลาดนัดอยู่บ้านโนนสมบูรณ์บ่แม่นบ้านโนนเจริญบ่แม่นบ้านโนนสมบูรณ์นั่นล่ะเว้าถูกแล้ว <laughs> หลังจากกลับมาแต่ตลาดนัดแม่นบ่อ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็ย่างตรงที่ลี่ที่ลี่ใส่โกบักนาวเลยเด้แม่ย่าวางได้ฮู้บ่สู้สิไปปิดมันได้หยังพุ่นน่ะแม่ปิดไปเต็มตู้เย็นอยู่พุ่นน่ะมันโลนขับขี้ดินซุมื้อซุมื้อกูก็เก็บไว้เต็มตู้เย็นพุ่นน่ะสู้สิมาบิดอีหยังใหม่ปานนั้นว่าซั่นว่าอ้ายก้อนแก้วก้อนคำวางในฮู้บ่ห้วยมันบ่ได้คอนเทนต์ว่าซั่นว่า <laughs> จากนั้นฉันก็สิไปหาล้างบ่หอยขอหอยแครงเสร็จแล้วก็สิมาทำการตำน้ำจิ้มค่ะน้ำจิ้มก็สูตรเดิมค่ะสูตรน้ำจิ้มถั่วตัดก็สิตำบักพริกกับกระเทียมสะกอนแล้วก็สิใส่หากผักซี่ลงไปตำน้ำบ่แมนอันดับแรกเฮาก็ต้องตำบักถั่วตัดสะกอนตำถั่วตัดจนแหลกก็จังขวดออกจากนั้นก็จังเอาบักพริกแล้วก็พริกไทยโอ้พริกไทยอยู่ใส่ดูนี่เอาบักพริกแล้วก็หากผักชีแล้วก็กระเทียมน่ะลงไปตำลงไปโขลกแล้วก็สิเอาถั่วตัดที่เฮาตำจนแหลกไว้นั่นล่ะใส่ลงไปแล้วก็สิปรุงรสค่ะก็สิใส่บักนาวลงไปเลยค่ะจุกๆ สองสามหน่วยหลังจากนั้นก็สิใส่น้ำตาลลงไปอีกแล้วก็สิใส่รสดีน้ำเด้สูตรน้ำจิ้มฉันน่ะแล้วก็สิใส่ผงโมโนจากนั้นก็สิใส่น้ำกระเทียมดองค่ะแล้วก็สิใส่น้ำต้มสุกลงไปจักหน่อยแล้วก็สิใส่น้ำปลาลงไปน้ำที่จริงนะเฮ็ดน้ำจิ้มแบบนี้นะฉันก็สิใส่น้ำจิ้มสุกี้หรือว่าน้ำจิ้มหมูกระทะลงไปน้ำเด้แต่ว่ามื้อนี้บ่มีค่ะลืมซื้อแล้วสูตรแซ่บสูตรนัวของน้ำจิ้มของฉันก็คือนี่ค่ะใส่ไข่ต้มลงไปเลยค่ะสองฟองจุกๆสูตรใส่ไข่ต้มแบบนี้เด้ออยากสิบอกว่านัวลึกบ่คักพอตาน้ำจิ้มเสร็จเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิมาทำการลวกหอยแครงยายเจ้าคือบ่ลวกหอยแครงก่อนจังตำน้ำจิ้มบ่ยามลวกหอยแครงมันก็สิซิมหอยแครงนำแหมแล้วถ้าถึงเวลายามซิมหอยแครงเธอสิซิมกับอีหยังเอาถ้าบ่ซิมกับน้ำจิ้มที่ตำไว้ก่อน <laughs> หลังจากนั้นก็นี่ค่ะตัดภาพมาที่เตาไฟของเฮาก็สิทำการย่างหอยหวานหลังจากนั้นแม่นบ่เฮาก็สิเอาบักหอยแครงมาให้ย่าเฒ่าแล้วก็น้ำจิ้มค่ะน้ำจิ้มสูตรไม่ใส่บักพริกสูตรเด็กน้อยอนุบาลเอายายเจ้าคือให้หน่อยแท้ย่าเฒ่าแล้วสิกินอิ่มบ่เจ้าคือให้แค่สี่หน่วยยิงฉันอยากสิบอกว่าหอยแครงหน่วยซ้ำกำปั้นฉันก็ยังลุ้นอยู่ว่าย่าเฒ่าแล้วสิกินได้บ่เพราะว่าเราบ่ค่อยมีแขวแหมฉันก็เลยว่าเราอยู่เด้ ย่าเฒ่าสิกินได้อยู่บ่ล่ะเพราะว่าหอยแครงมันอยากหยาบแน่อยู่เด้ระวังได้ฮู้บ่โอ้ยกูก็ลิเลียลืดเอาล่ะเนาะกูสิเอาแค่ความคาวของมันว่าซั่นว่าอู้หูแบบนี้ก็ได้ติหญิงแต่ว่าพอถ้าเอาไปส่งก็ต้องแกะให้พร้อมเด้ก็คือจังว่านั่นล่ะเพราะว่ามันหน่วยใหญ่เนาะย่าเฒ่าแล้วก็ยังบ่ทันได้กินข้าวแลงเด้เราห่างท้องไว้แต่กินหอยแครงนำพวกฉันคักๆนี่เด้นี่หญิงสูตรน้ำจิ้มฉันก็ตำแบบว่าสูตรเด็ดคือกันแต่แค่ว่าฉันบ่ใส่บักพริกให้เลาแค่นั้นแล้วย่าสั่นก็สิมาทำการต้มยำกุ้งค่ะแนวกินของเฮามื้อนี้ก็สิมีต้มยำกุ้งแล้วก็ย่างกุ้งพร้อมเด้แล้วก็มีลาบหมูแล้วก็เมี่ยงหอยแครงนั่นแหละอยากสิบอกว่าป๊าดหญิงแนวกินหลายอย่างบ่คักเอาจริงๆเด้อมื้อนี้กินแค่ห้าหกคนเด้แต่ว่าแนวกินนี่มาลากจางกายหลายอย่างบอกเลยว่ากินบ่เบิดคักๆแต่ว่าอันเว้าเรื่องหอยแครงตัวใหญ่ๆแบบนี้เนาะตั้งแต่ฉันคลอดลูกมาฉันก็ได้กินนับเที่ยได้หญิงฉันบ่ค่อยได้กินเลยแต่ว่าสมัยตอนท้องนะตอนที่อยู่นำน้องอัดนะโอ้ยได้กินตลอดค่ะขอให้บอกน้องสิพาดิ่งตรงไปเลยไปพัทยาเลยที่จริงมื้อที่ไปซื้อนะที่จริงก็บอกกับไอ้ก้อนแก้วก้อนคำอยู่ได้ว่าสิชวนน้องไปนำแต่ว่าพวกฉันก็ย้านย้านหยังมาติคันไปนำนั่นพวกฉันสิบ่ได้จกเงินซื้อเองน้องก็สิซื้อให้สุบาทสุสตางค์เฮาก็เลยบ่ชวนดีกว่า <laughs> แล้วอีกอย่างคันเว้าเข้ามาเกรงใจกับน้องอัดน้องก็บ่ให้เว้าแม้ก็บ่รู้ว่าสิสรรหาคำใดมาเว้ากับข้าวของเฮาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็พากันได้มานั่งกินพร้อมหน้าพร้อมตากันซ้ำนี่ล่ะประธานตุนก็นั่งตีตะมาดกินนำหมู่บ่แพ้กันได้หญิงจกข้าวเหนียวเล่นพอปูแล้วก็เลยตักข้าวเจ้าให้แม่นบ่แล้วเพิ่นก็จับกุ้งมาบัดนี้จับกุ้งมาแกงเล่นค่ะคันจับตัวถึกที่มันเย็นก็บ่เท่าใดขลาดจับตัวถึกที่มันร้อนบัดนี้ฮ้องอีกอยู่ <laughs> แต่อยากหัวแต่อยากหัวนี่ล่ะความสุขของครอบครัวเฮาของคนอีสานบ้านเฮาก็คือได้นั่งกินข้าวซุ่มกันครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาเว้านัวหัวม่วนบอกเลยว่ากินข้าวแซ่บและนี่ค่ะขอบคุณสำหรับรีวิวเด้อพี่ดูดสิวผดกับหน้าแห้งหนูดีขึ้นเยอะเลยใช้น้ำตบเซรั่มครีมครบจบมากใช้มาหลายตัวไม่เห็นผลเจอสามตัวนี้สามวันแล้วหน้านุ่มมากบอกแล้วค่ะขนาดใส่แค่สามตัวได้นั่งจึงปะนี่เซตนี่ราคาก็แค่หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งเด้อส่งฟรีผู้ใดสนใจก็ทักแชทได้เลยจ้า